สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก 2 คำถามเช่นเคยนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป แล้วอาจจะเกิดความสงสัย แล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คำถามข้อที่ 1 รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับ คำถามที่ 2 แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไร คำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้นะครับผม เป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคากี่บาทนะครับผมรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ ที่มีลักษณะเนื้อเกินแบบนี้นะครับผมแต่ผมนำเหรียญนะครับผม 25 สตางค์แล้วก็เหรียญ50 สตางค์นะครับผม มาเพื่อบรรยายให้ความรู้เป็นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผม ในส่วนของเรื่องราคานะครับที่หลายคนยังคิดผิดและก็สงสัยนะครับผม จะได้รู้ในคลิปนี้นะครับผมว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ทุกท่านนะครับก็คงจะเห็นหน้าปกคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับผมที่ผมโชว์รูปเหรียญ4เหรียญนี้นะครับผมที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ พร้อมกับใส่ตัวหนังสือไว้ว่าเหรียญเนื้อเกินมีอยู่รวยแน่ๆราคาเป็นแสนต่อ1เหรียญฟังผมก่อนค่อยไปเสนอขายเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังที่ผมได้ใส่ตัวหนังสือไว้หน้าปกคลิปไว้ว่า เหรียญเนื้อเกินมีอยู่รวยแน่ๆราคาเป็นแสนต่อ1เหรียญก็เพราะว่านะครับผมเป็นความคิดที่หลายๆท่านยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดนะครับผมว่าเหรียญแบบนี้นะครับผมเนื้อเกินแบบนี้ มีราคาเป็นแสนนะครับผมบางเหรียญนะครับ แต่ที่จริงไม่มีราคาเลยนะครับผมไม่ถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมนะครับผมยังไม่มีราคานะครับแล้วที่บอกว่าฟังผมก่อนค่อยไปเสนอขายก็เพราะว่าก็ฟังผมนี่แหละครับผมทำคลิปให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้ถึงราคาที่แท้จริงนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่ยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดนะครับว่าเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับผมเป็นเหรียญที่มีราคาเป็นแสนนะครับผมแต่ที่จริงไม่มีราคานะครับและที่บอกว่าเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังก็เพราะว่านะครับผมถ้าท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเป็นแสนนะครับผมแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วก็คิดว่าวันต่อไปก็คงจะไปเสนอขายนะครับผมเพื่อจะรับเงินแสนนะครับโดยที่ไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับผมไม่มีราคานะครับผมแล้วก็ท่านอาจจะไปเสนอขายนะครับผมแล้วก็ไม่มีคนซื้อนะครับผมแล้วก็ท่านอาจจะเสียใจได้นะครับผมกับความตั้งใจนะครับที่จะไปขายเพื่อจะรับเงินแสนกลับบ้านนะครับผมแต่ถ้าท่านดูคลิปนี้จบนะครับผมท่านได้รู้แล้วนะครับผมว่าเหรียญแบบนี้ไม่มีราคานะครับท่านก็จะได้รู้แล้วก็จะได้ไม่นำไปเสนอขายนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้เสียใจภายหลังนะครับ